สบายดีสบายดีพี่น้องมือนี้มาพบกับสองสแหละว่นาซู้หนึ่งเลยพี่น้องมือนี้นะมาดำหน้าจ่ายอีกแล้วพี่น้องมากับสะออนเนอาะมือนี้สะคอมบบ่อยมากบอ,กอเเลเก่าพี่น้องหน้าเจดเตียงปิ้งร้ายพี่น้องมือนี้นะใครแต่สะคอม,ม์บมากๆแสแหละพอปิ้งก็ร้ายนะสะออนยังแกะเกลืองยลุมีเนาะพี่น้องแสแหละขึ้นมาบอลขวดกินกันเนาะสิพลาฟซีมาเบิง้งจะคล้องหน้าเพันตุ่มไก่ซูกลิ่นนะพี่น้องมือนี้นะ นี่พี่น้องไก่นี่จะคล้องหน้าเจาาตียงต้มไก่ได้สุก,กินอ่ะพี่น้องอมื่อนี้นะไก่สองโตไก่สองโตบ่ะอสองโตไก่หน้าพนก,กับมี่ได้พี่น้องพมนมาย่อมขามันไปซื้ออันหน้าผู้อื่น <c oughs> มีหอดเ็ดพี่น้องนี่ขึ้นมาขังหมอครัวไก,ก่ถา,าได้พี่น้องตอนนี้ก็เวลาประมาณสิบเอ็ดโมงนะพี่น้อง ขึ้นแต่ดำหน้านี่เฮ้ยพี่น้องลมเย็ยนนะพี่น้องวิวทางนี้นะดำไปแหละดำไปได้จังไนะห้เขาดำมือเนี่ยไร้ไฮเติบนะไฮยังไม่แต่ไฮง่ายทั้งเถิงเลยสิมีกงตอมีเขื่อนคนพร้อมเนี่ยพี่น้องก็จะมาปลูกอยู่นี้ก็มีทวงหน้าก็สิเป็นมูบ้านมาแล้วพี่น้อง คุณมือนคนยู่หนา้าร้ายก็อยู่บานเด้เศร้าอ่นแอเสือไายได้พี่นอ้องมาในมาในน้ำเสือล่ยมือนซาเสือลลยใจก็จ้าว่างเดียเดียวหาใจเอฟซีหาุตกเนาะาเสือลลยใจก็จะพี่น้องมีกล้วยพร้อมแน่น <c oughs> จะของหนาวาทยเอากล้วยจะของหนาว่าายเนกล้วย สุกพอดีอ่ะตัวตัวสุกแม่กับซุกเมื่อุกแม่อ่ะซิมกล้วยพี่น้องหน้าเพื่อน่ะมีเครื่องปูเครื่องเพชรนะพี่น้องอยู่เทิงอยู่แคมน้องตรงไก่ทางนี่อ่ะซื้อมาเต็มน้องอ่อนมาดูน้องอ่อนบางดูเครื่องปุ้งม้อน่ะนี่พี่น้องโอ้โล่งเรียบ้ราะอะไรมามีใบมะกรูดเพื่อสิ้นไข่ แซงพีกเพาะเด้พี่นออ้องเพื่อนเพื่อนหนูไป่ต้องซื้อพีกปลูกเองเพราะว่า,เ,าเ,เครื่องปลูกคนอา<ด>ยุเท่งได้พี่น้องปลู้เทียมคนอ่ะซ้าหลังอยู่ปุ่นอ่ะซอง้าลมุ่งล้างขาล้างหนึง่งูุพี่อีกมุ่นร<น>้ายมุ่นลายเพราะยังไม่เป็นลูกไพ่นะมาเดอ้อลูกไพ่ฟังไทยยังไม่เป็นลูกไผ่ล่าไม่ต้องยากเป็นลูกไพ่เจ็ดเตียงเลยไม่ลำบากแน่นอนมีแต่ดำหน้าเท่านั้น ลำนาเดือนหนานึเดียวลำนาบ่พอดเดือนหนึ่งสองเดือนพี่น้องเอ้ยกำนี่พี่น้องท่านได้อยากเห็นแสแหลกินตุ่มไก่น่ะมาเด้อมื่อนี่แหละเต็มหมอสองโตสองโตบัวได้พี่น้องเอ้ยหน้าต่อเองกับบัตไม่ได้ไก่เนี่ยไปซื้อหน้าโมงเสียดายเพราะว่ามันยังแพงมันอยู่สิได้สิได้ยยังแพงอยู่เป็ดกับมี่ได้พี่น้อง กับเก็บขาเสียดายป่ะนะไปซื้อน้าโมหมือหนหาป่ะนะดูพี่น้องวิวนะเย็นได้พี่น้องลมมือนี้นะมือนี้ลมแดดอยู่แต่ว่ามันบอกอ่าวเลยพี่น้องมันลมเป็นได้ทางนี้นะเป็นได้เป็นแบบตัดไดอันนี้นะฮะกับวาเป็นตอนยายได้พี่น้องคนตาดอนเป็นเป็นเป็นแต่ปฐมบุ่เป็นแต่ปฐมประชองประชองประสาม มาเดาเพื่ออยากปวดล้างปวดแอนเออไปกินนมบอกบลนลุงได้พี่น้องเลยเออหยากดกล้วอ่ะกินด้วยอ่ากินกล้กว,กวกยกล้วยเพื่อนในกระปูกเองได้พี่น้องมีดแนบปูมูเป็นคนเก็บมาเพื่อนเป็นคนกิน <laughs> มีดแ,แนบปูไปบ่มีแนบซื้อได้พี่น้องอุดมสมบูรณ์หน้าเพื่อนนะ คุณไปคนดูมันได้พี่น้องเอ้ยหยามแหลกกับใบยูใบเศร้าได้พี่น้องปลูกภักปลูกหญ้าปลูกมันอย่างตรงอย่างหลังได้แหลกสาเพีนปีพอปีห้าวพอดูกระมูปีนี่พี่น้องเป็นเปี้ยงดอกนั่งเศร้าเมื่อยถาตุ่มไก่ถ้ากินตุ่มไก่ได้พี่น้องเลยบ่เฮิงพี่น้องไอ้ตุ่มไก่น่ะค่าเดียวมันบ่หยาบคือตุ่มเป็ดปันใดเป็ดมันสีหยาบกว่าไก่ได้พี่น้องเลยแต่ว่ามันเสียบกว่าไก่เสียบกว่าไก่เป็ดน่ะพี่น้อง นี่พี่น้องกระลังเดือดดูเดือดดูเดือดกลายแล้วแต่ว่าสเสลี่กับสะออนจะลงไปเก็บพริกกันเนาะพี่น้องอีลงเมื่อไรจังขึ้นมากินตุ่มกายน้ำ้างเนาะพี่น้องพี่น้องเก็บพริกกินกล้วยไหมมาด้านหน้าจ้างก็จะเอาของก็จะห่อว่าเอาแล้วจำนำจุคอือเป็นภาษาอังที่เป็นภาษาอังกฤ บอกบได้จำนำเอาพิดดงพี้ยัก็ลืมแล้วะคุ้มไหมฮาไปเอาพไปนอนดำหน้าจางอ่ะละปีวินตาหนีนี่พี่น้องคนล่าใจดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยินองพี่น้องเก็บเอาไล่เติไมเด้แล้วปะเก็บอาน้อยกบได้เยี่ยมใจเฟิร์นนี่ าพี่น้องส่วนหนังพริกนี่อุดมสมบูรณ์เด้พี่น้องส่วอตอนมีเที่ยงซ้ำล้างบมอนบอลสะออนไปกับมีอันนี้ท่านละมุงสังกะสีน้องปลาเด้พี่น้องพี่น้องเล้อกนี่บป็นอะไ่เือพี่น้องเที่ยงไหมวิวดีได้บ้กงนี่แค่นองอุ้ยนอนเย็นๆอุ้ยเล้วคือบมานอนเดินพี่ว่ะ ลมไปวันนี้มันข่าผากันแซงลมบเขาเมื่อวานเมื่อวานมัซึ่งก็มานอนอยู่จะขอบนึงแต่ลมบอลลูนพี่น้องพอ้ดีเพิ่นอองเห็นบ่เที่ยงล่ะสามหลังพี่น้องปลาเกี่ยมพริกกันปลาพูดงพีกหมันเองใช่ปุ๊บพี่น้องมีเบิร์ตแถวแค้มน้องเขมน้องพริกมีค่ะมีเบาคานะมีหัวซิงคายพี่น้องก็กูัวไอ้ก็เอาไอ้ก็อันนี้จะก็ยังบ่หู ก็กลกเงี้ยดูพี่น้องวิวดีได้นี่อุดมสมบูรณ์นาเจตียงพี่น้องมีครบสูตรมอกม่วงมีหม่วงได้พี่น้องทั้งนั้นบังสลิดสบายบังมาครั้งนี้พี่น้องดิมีหย่างม่วงพร้อมได้พี่น้องน้องเทียงพี่น้องวิวดีๆสุดยอดเลยมีเบิร์ดหน่อใหม่อ่ะ มีต้นอ้อยคาขนาดพี่น้องทั้งอันตั้งกาเนี่ยเป็นเฮือนคนเลยพี่น้องเนาะนี่พี่น้องวิวไปทางวิวไ,ได้เลยพี่น้องคาขนาดเครื่องปูงมีเบิร์ตปลาเปอร์มีเบิร์ดเลยพี่น้องพี่น้องนางเก็บบางพริกเศใส่เพันเก็บบางพริก นางอมแอมอมแมอมคนเดียวเพิ่นเนี่ยเก็บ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 ได้ไลายเก็บ้าวนกันน่นสสนนนนนาสยมเครืงปูรูให้บอลเนียมไปูยังมีอย,ยู่พีเนาะอันแต่วหว่าล่มบอลรวงกับรวงอยู่ดาา้ามีแสงหัเอาออก ลมัดดีๆลมัดดีๆนั้นเกี่ยมพีกเทียมจ้าจะเทียงจะอีกพีคคินเพ็ดเดไดเทียงหงมันละมุงรางระซืแลทะเลาเลยปรดเหศไใส่ขาวบ่หน้าเจ็เตียงล้างล้างหนานะพนเ็ดไใกองขาวล้างนี่นั้นนอนพร้อน้องคนนะสองล้างน้องสามน้องคงคิดเจ็ดเตียงหน้าปิงนีรายอะปงร้ายเด้พี่น้องสไลดเพาะปิงอะนะ คนมาดำหน้าจ no? ้างขึ <t T well, uh. okay. ้นกันน่ะพี่น้องแมปปูชาเนี่ยเขาจะเขาเขาสีใส่ส่งเพื่อส่งยีนเนาะแล้วมันขาวเขาแล้วจ๊กอ่องปลาได้แล้วว่ายังดำหน้าเซ้ยว่าขึ้นเที่ยงจากเชียงออกคนน่ะเออเนี่ยนั่นกามีพี่น้องส่งยีนสิแก่ยากเลยเนาะคุณดมนะก็มะเขือมะเขือเป็นมันจะยีตั้งแต่มะเขือเที่ยงนี้มีหมูห้อมนะอย่าหูว่าก๊กเพี้ยนอัไนแหละหูเคื่อนหูเพื่อนพักขอยพักแผ่วก็มีเห็นบ่ อ่อนก็ยังได้ยังมีนั่นีย่เนาะพี่น้องเนาะแบบเห็ดเทียงงามๆอ่อมจะเจือมานอนเนีมื่อคืนกะเป็นตาอยู่ยืมอันวิวอันนี่น้องนีบอว่ามาถ่ายคีบกินตำหุงอุ้ยหมูวังอุ้ยพี่สาวหมูวังหมวงเห็นหมเห็นหง Ninety nine đi đẹp này, kiao. Ba đi ba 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 đi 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 mua. Say lại kiếp bianca kiếp. Kìa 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 kẹp kìa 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 กััดดกแงงจๆินเพลอคนลาวกินเพลเขาเจ้ามากัดหมักพริกเนาะพี่น้องกั๊ดหมักพริกหมักถั่วจับหมักพริกจับกะปี้กะปี้เบียแซ่บด้วยพี่น้องกะปี้ล่นแล้วน่ะแสบเพราะมันแบบมันมีทางกับกะปี้เบียกะปี้แบบของพี่น้องแบบเยิงแบบบนแล้วแบบเป็นเตียงคืออื่นบอกจะไปยิงเขาแล้วเอ้าชื่กินแล้วพี่น้องตากเก็บนะเก็บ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 เอาบนร้ายเดี๋ยวพี่น้องเลยเออกินเขาอะไรเดี๋ยวนี้

พี่น้องขึ้นมาแล้วลุยแล้วทางนี้นะมามาแต่ไปเก็บของพีกลุงหมูมาเลยแล้วเออโยลุงรังค่ะเรังนี่ต้มไก่ไต่กลมพี่น้องเจลนี่จากินท่านั่งกับต้มคือกานเมนูเดียวไก่บวกคือหมาที่มีแต่ต้มไม่พี่น้องลุยเด้อขึ้นดำหน่าไม่เมื่อยนะแต่เป็นแต่ทีมงานนะติงจับ ไ้พอปีงดูกรโม่คอยมันนีอบเนะรปกติน่ะมังนีนะเพราะอันมันเหียวพายุของออนกนครับตรงนะก่อนมีน้องพี่น้องอแต่กินเนี่ยอ่ะอ่อนลุยพอดีจะยน่อะส่อนลุยด้วยลุยซิมด้วยตักายนตกลมกินเลยอ่ะกินเลยหัวหยุ่งหัวย่องเลยพี่น้องขืนดำหน้าเป็นเด็แซบอ่ ไม่ได้พี่น้องมีผักหอมก็ยังหมดเลยเอามาใส่แจ่วคือมันดูลืมนี่อยพลืนพลืนว่านี่ขอยยวมอยือเลยเดี๋ยวอ่างกินก่อนจะเป็นมือกล่องให้ได้แสบอยู่มีหอมกแต่กินข้าวอยู่หายยุ่หนาแสบพี่น้องเ็ดเวี้ยมีเมื่อยขึ้นมากกินข้าวไล่แผนกโลคกะนี่นะผู้เดียวคนดำไปนี่หลายคนนะโลคกะผู้เดียวเพอยากท่าแล้วเพิ่นอืล À. Lui nó sợt em <laughs> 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 Mà cầm nhục mặc hết thương cốp cầm như cốp bên y lùm nạp của nó cũng sâm bụi miệng Mì tuk nail lưng khai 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 lưng ตอนเป็ก pues ุ้ลายพวกนันเนาะเป็นลอยงี้ปมันด้เนาะเป็ดไปนี่งมกยักษ์เปนขาวเลยดืยอตรงไหนมาดือเด้อมาเดพก่นอมันเป็นงินตังค์นี่คือถุยช่นงถยกินเลอะให้ยูให้ยูหน่ามาเดพี่นองขาติดมือได้ใหาดําหน้าใจสิมใหม ยมงชินใหญ่ยูขาติดมืองชิ้นใหญ่ยูก็จะขาติดมั้ท่นเลยท่านะเท้าอยู่นาหรอเท้าขาอยู่หรอขาเออยู่นถงชาจิงขาวพี่นาวันนั้นอึดนึอแล้วกินมะกวยกับนมก่อนนึงม่ได้พี่น เ้่อย่างก็เสมาก็ได้มันขึ้นมาขึ้นมาเือชื่อเปิดอหาไทอะตัวว่าไปดำหน้าไม่ปิง่ต้งตาไนี่กัจ้าก่อนอือให้หาน่นเนาะมาจะกงบากจาชีแบนีเกิดอะบนางนะเนอะเกมาแหงร้ายอ่งนาไม่เปลี่นสิเนาะแนเย

บยักาะกัดโอเไปกัดลูกโดดตห้ามีบ่ใช่เลตหามุมมีรักมากนี่พี่น้องลูกโดดนี่น้าลูกโดดจเออจะน่ะแม่โดดเอาไม่แหกินแล้วก็โดดโดดทียังไปกินนะเสมาดพี่นายบังเอิญจะไปหยุดมาบอเขาอนซุปเปอร์ สวัสดีสวัสดีตะเกียงใส่ชาบจ้ะซุปโอ้ยชุมียิคารตบ้านนี่ตบอันงูซิงอ่ะพี่น้องยังใส่ซาตบใส่ซาไม่นุ่งอะโมเมนโมเมนซาเขาเอินว่าสมุนไพรสมุนไพรกินแล้วหิมอารมณ์ดี่บมยืดมือพากันเพื่อยู่้ายเล่นเนาะจะไม่กินหรมากปล่า พี่น้องตอนนี้นะานากินข่าอิ่มแล้วเน,ะนาะสอนอยุเทิงพี่น้องอัดซุปเปอร์มือแห่งซุปเปอร์น,ะนอนนลนถ้าเนนกินนนนนตนนแรกนนล,ลนนลลนะมนนนมดนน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 ี่นนนนนนนสนนพนนนอนนนนสิสินนน,นคลิปนนนนนนีนนนนนนน้นนนนนคนนนะนนนนนนนไนนนนนนกนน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 ดนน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 ดนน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 ดนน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 น